สวยจริงเลยกันชนหน้าใหม่นะ ทุกคนครับวันนี้ก็ได้ bumper หรือกันชนของเจ้าชาไทยเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะเอ่อ ผมเข้ามาที่บริษัทพอดีแล้วโทรถามเขาให้ได้ยังเขาบอกได้แล้ว เขาจะใส่ให้ก็ได้แต่ว่าผมไม่เอาแพงเกินก็คือผมต้องมาจ่ายส่วนต่างค่าขนส่งอะไรอีกไม่รู้ทุกคน เออสามร้อยกว่าเหรียญ สามร้อยเกือบสี่ร้อยเหรียญอะหมื่นกว่าบาท แล้วตอนนี้ จะให้เขาใส่ด้วยอะ ชาร์จอีกชั่วโมงละ หกพัน บาทอย่างน้อยสองชั่วโมงผมบอกงั้นไม่เป็นไรฉันจ่ายแต่ค่าส่งแล้วกันจริงหน้าที่นี้ควรจะเป็นของประกันแต่ว่าด้วย bumper ใช้เวลานานจัดนะเขาไม่ได้เช็คบิลรวมไปกับประกัน ผมก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายเองอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับจ่ายไปเกือบสี่ร้อยเหรียญถ้าให้เขาใส่ด้วยสองชั่วโมงอ่ะ เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยเหรียญครับตอนนี้ผมก็เลยมาเอาเองแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปใส่เองเดี๋ยวจะพาไปดู bumper ครับ นี่ เจ้าชาไทยนะ ไฟลืมเลยครับอืม สว่างมาก ไฟรอบเลยนะ รอบ bumper เลยเดี๋ยวนี้ต้องเอาไปใส่เพิ่มมีอยู่ติดตัว นี่ครับ แปดนิ้วเลยครับสิบแปดนิ้วเดี๋ยว กลับไปเอาไปที่บริษัทก่อนตอนนี้รถบริษัทมานะเอารถบรรทุกจอดไว้ว่าจะไปใส่ที่อู่กันเองครับ กับช่างที่บริษัท เพราะว่าถ้าจ้างเขาแพงไม่ไหวชั่วโมง หกพัน ชาร์จอย่างน้อยสองชั่วโมงจริงใส่แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวไปดูกันที่บริษัทครับ ตอนนี้มาถึงที่บริษัทที่เรียบร้อยเดี๋ยว จะเอารถบรรทุกเข้าเลยครับทำหางผมก็รับงานเขามีคนรับไว้ให้แล้วมันส่งพรุ่งนี้ ก็ไม่รีบวันนี้ก็จะใส่กันชนหน้าก่อนแล้วกัน รีบทำแล้วก็เดี๋ยวขับไปสักหน่อยหนึ่ง เอาลงมาแล้วครับตอนนี้ อยู่ในอู่แล้ว นี่ครับเอาลงมาแล้วก็เดินไฟเป็นที่เรียบร้อยนะ สามสิบดวงครับ ข้างนอกก็เก็บเป็นแบบเอ่อ โครมเลย เอ่อตัวครอบไฟ เนียนไหม ถอยรถเข้าก่อน หันหน้าเข้าหาพัดลม เหงื่อจะได้ไม่แตกวันนี้อากาศร้อนมากครับ ร้อนมากๆ เดี๋ยวจะยิงตัวข้างๆใหม่ใส่ ใส่ไฟเลี้ยวนี่เข้าไปด้วยครับ สิบแปดนิ้ว baby เงาวับ เริ่มพากันถอดแล้ว ร้อนมากวันนี้อากาศ ไฟ <laughs> ไฟเริ่มเลย เรียบร้อยครับผม นั่นแน่แม่เสร็จเรียบร้อยทุกคน โอ้ สวยจริงเลยกันชนหน้าใหม่นะ อ่าสวยอ่ะ You like it?
I love them fucking headlights. Them headlights are sharp.
เรียบร้อยครับแหมสวยว่ะ โอ้ bumper หน้าสิบแปดนิ้ว อันแน่ไฟสูง ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ชอบชอบ happy happy เรียบร้อยครับผม เสร็จบรรลุล่วงแล้วชาไทยเริ่มสมบูรณ์แล้ว อ่า เสร็จเรียบร้อยทุกคน ก็ประหยัดค่าแรงไปได้เยอะนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวถ่ายตอนกลางคืนให้ชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ